สวัสดีครับ คลิปนี้นะฮะผมจะมาสาธิตวิธีการวัด โมดูลบริดจ์ไดโอดของตู้เชื่อมอินเวอร์เตอร์นะครับว่าดีเสียเป็นยังไงนะครับไปดูกันเลยฮะ ตัวนี้คือบริดจ์ไดโอดตัวเก่านะครับที่อยู่ในตู้เชื่อมอินเวอร์เตอร์นะฮะที่ถอดออกมา ตัวนี้คือตัวใหม่ที่สั่งมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะวัด ตัวเสียให้ดูก่อนนะครับตัวนี้นะครับผมได้เขียนเป็นวงจรมาแล้วนะฮะข้างในนะครับนี่นะครับ ขาตามนี้เลยนะฮะนี่ตามโครงสร้างของตัวบริดจ์ไดโอดเลยนะครับ แล้วก็มิเตอร์นะครับจะใช้มิเตอร์เข็มนะครับจะได้เห็นชัดเจนนะครับว่าดีเสียเป็นยังไงนะครับอ่า ตั้งมิเตอร์นะครับไว้ในย่าน คูณหนึ่งนะครับแล้วก็เราก็เอาสายมาแตะกันเขาเรียกว่า zero adjust นะฮะนี่นะครับสายมาแตะกันแล้วก็ปรับหมุนนะครับ ปรับหมุนให้ เข็มนะครับ ตรงสเกลที่เลขศูนย์นะครับก็คือศูนย์โอห์มนะครับเวลาแตะกันจะได้เป็นศูนย์โอห์มอ่าเริ่มต้นวัดไดโอด ตัวที่หนึ่งที่อยู่ในตัวโมดูลนะครับโมดูลบริดจ์ไดโอดนะฮะ ดี หนึ่ง นะฮะ ดี หนึ่ง ก็ ขาไหนมาดูกันนะครับอ่า ดี หนึ่ง คือขานี้นะครับนี่นะครับ ดี หนึ่ง เราจะวัด ตัวนี้นะครับ ดี หนึ่ง เราก็วัดขานี้ครับนี่ อ่ามาดูว่า จะเป็นยังไงนะครับ อ่าวัดครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่งขึ้นนะครับ ได้ เจ็ดโอห์มนะครับอ่าครั้งที่หนึ่งขึ้นได้เจ็ดโอห์ม ครั้งที่สองนะครับ อ่าครั้งที่สองวัดไม่ขึ้นอ่าแสดงว่า ดี หนึ่ง คือปกติอยู่นะครับอ่า อ่า ดี สอง นะครับมาดู ดี สอง กัน ดี สอง ก็วัดขา นี้นะครับนี่นะฮะ ดี สอง มาดู ดี สอง นะครับ ดี สอง ครั้งที่หนึ่งอ่าวัดครั้งที่หนึ่งก่อน อ่าครั้งที่หนึ่งไม่ขึ้นอ่าเข็มไม่ขึ้นนะครับ ครั้งที่สองเข็มขึ้น อ่าก็ประมาณเจ็ดโอห์มเหมือนเดิมนะครับ ก็ ดี หนึ่ง ดี สอง ก็คือยังปกติอยู่นะครับ อ่ามาดู ดี สาม นะครับนี่ ดี สาม ดี สาม วัดที่สองขานี้นะฮะคือขานี้นะครับ ดี สาม ดี สาม ครั้งที่หนึ่งนี้ครับขึ้นศูนย์โอห์มเลยนะฮะ เข็มขึ้นที่ศูนย์โอห์มนะครับ แล้วก็ ดี สาม ครั้งที่สอง นี่นะครับศูนย์โอห์มแสดงว่า ดี สาม ช็อตไปแล้วนะครับ นี่นะฮะ ดี สาม ช็อตไปแล้วนี่นะครับ ดี สาม อ่า อ่ามาดู ดี สี่ นะครับนี่นะครับขานี้นะครับ ดี สี่ อ่า ดี สี่ ครั้งที่หนึ่งขึ้นศูนย์โอห์มนะครับ ดี สี่ ครั้งที่สองก็ศูนย์โอห์มเหมือนกันนะครับ แสดงว่า ดี สาม กับ ดี สี่ นะฮะ ช็อตนะครับนี่ ดี สาม กับ ดี สี่ ช็อตนะฮะ อันนี้จะสังเกตว่า ถ้าเรามองข้างนอกนะครับเราจะไม่รู้นะครับว่า ไดโอดจะอยู่ยังไงนะครับแต่ว่าผมจะเขียนให้ดูแบบนี้นะครับเพราะว่า ตัว เขาสกรีนมานะครับเขาสกรีนเฉพาะ บวกกับ เอ ซี เท่านั้นนะครับเราจะดูยากหน่อยนะฮะ เขาสกรีนมาเฉพาะบวก บางตัวนี่อย่างตัวนี้คือสกรีนมาเฉพาะบวกเฉยๆนะครับนี่นะฮะ สกรีนมาเฉพาะบวกเฉยๆแต่ตัวเก่าเขาจะสกรีนมาเป็น นี่บวกกับ เอ ซี นะฮะ เห็นหรือเปล่าครับให้ดู นี่ครับ เอ ซี นะครับ กับบวกเดี๋ยวผมจะวัดตัว D ให้ดูนะครับผมจะวัดบริดจ์ไดโอดตัว D ให้ดูอ่าตัวนี้ตัวเสียบริดจ์ไดโอดตัว D นะฮะตัวที่ใช้ได้นะครับที่สั่งมาใหม่นะฮะนี่นะครับ มาดูกัน อ่าดู ดี หนึ่ง นะครับ ดี หนึ่ง เหมือนเดิมนะครับวัด ดี หนึ่ง เหมือนเดิม ดี หนึ่ง ครั้งที่หนึ่งอ่า ดี หนึ่ง ครั้งที่สอง อ่า ก็จะได้ประมาณเจ็ดโอห์มนะครับคือปกตินะครับ อ่า ดู ดี สอง นะครับ ดี สอง ดี สอง ครั้งที่หนึ่งอ่า อ่า ดี สอง ครั้งที่สอง อ่าจะขึ้นอยู่ครั้งเดียวนะครับเข็มจะขึ้นครั้งเดียว อ่ามาดู ดี สาม นะครับ ดี สาม ครั้งที่หนึ่งก็จะขึ้นครั้งเดียว ดี สาม ครั้งที่สองอ่านี่คือปกตินะครับมาเปรียบเทียบนะฮะ แล้วก็ ดี สี่ นะครับ ดี สี่ นี่ ดี สี่ ก็ครั้งที่หนึ่ง อ่า ดี สี่ ครั้งที่สองนี่นะฮะ ทุกไดโอดทุกตัวนะครับจะวัดขึ้นแค่ครั้งเดียวนะครับ
ค่าโอห์มที่วัดได้นะครับสำหรับไดโอด D นะฮะก็คือประมาณเจ็ดโอห์มนะครับ
แต่ตัวนี้ ดี สาม ดี สี่ ช็อตนะครับนี่นะฮะ ดี สาม ดี สี่ ช็อตนะครับ นี่นะฮะ ก็ถือว่าเป็นการเปรียบเทียบการวัดให้ดูนะครับว่าไดโอดบริดจ์ไดโอด D เสียเป็นยังไงนะครับ นี่นะฮะโครงสร้างตามนี้เลยนะครับนี่นะฮะ ขา เอ ซี นะครับนี่นะครับแนะนำขาไปด้วยเลยนะฮะ นี่นะครับ ตัวนี้คือขา เอ ซี นะฮะนี่ เอ ซี เอ ซี แล้วก็เยื้องกันนะฮะนี่ เอ ซี จะเยื้องกันแบบนี้นะครับแล้วก็นี่ขาบวกนะครับนี่ขาบวกไฟบวกที่ออกไปหา C filter นะครับถ้าอยู่ในวงจรนี่ไฟลบนะครับนี่ครับบวกลบนะครับ เพราะว่า เขาจะไม่ได้เขียนบอกนะครับแต่ว่าเราจะใส่ก็ใส่ถูกเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าขาเขาจะบังคับอยู่แล้วนะครับในลายวงจร อ่าขาจะบังคับอยู่แล้วในลายวงจร ยังไงก็ใส่ถูกเหมือนเดิมนะครับ
สำหรับตัวถังของบริดจ์ไดโอดนะครับเขาจะทำเป็นจุดสังเกตมาอยู่นะครับเขาจะตัดตัวถังให้เป็นแนวเฉียงนะฮะเพื่อ เป็นจุดสังเกตได้นะครับว่าเราจะใส่จุดไหนนะครับ และก็ไดโอดจะติดอยู่กับแผ่นระบายความร้อนนะครับเพราะว่าไดโอดทนกระแสสูงนะครับ
สเปคของบริดจ์ไดโอดตู้เชื่อมอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ ทนกระแสที่ สามสิบห้า แอมป์นะครับ ทนกระแสที่ สามสิบห้า แอมป์แล้วก็ทนแรงดันที่ หนึ่งพัน โวลต์นะครับ นี่นะครับ อ่านี่นะครับ คือสเปค
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมจะแนะนำเฉพาะวิธีการวัดบริดจ์ไดโอดดีเสียเท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปต่อไปนะฮะผมจะทำเป็นคลิปวิธีการวัดและก็ตรวจสอบตู้เชื่อมอินเวอร์เตอร์อาการเปิดไม่ติดนะครับ ว่ามีวิธีการตรวจสอบเป็นขั้นเป็นตอนยังไงนะครับ ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ